To be Professional.
กลับเข้าสู่ To be Professional นะครับกับช่วง Signature Studio ครับคุณผู้ชมครับ
ช่วง Signature Studio.
เมื่อพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมแล้วก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกหนีไม่ได้ วันนี้ Signature Studio จะนำเสนอเรื่องราวของเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่จะนำมาใช้ในร้านซาลอนกันค่ะ ปัจจุบันเทคโนโลยีและนวัตกรรมถือได้ว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเลือกจะตัดสินใจเพื่อจะเดินเข้ามาใช้บริการในแต่ละซาลอนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ภาพลักษณ์ของร้านรวมไปถึงบรรยากาศภายในร้าน เรื่องของแสงไฟภายในร้านก็นับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นของซาลอนเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากความสว่างที่เหมาะสมกับการตัดผมแล้ว ปัจจุบันเทคโนโลยีเรื่องของแสงไฟก็ยังเข้ามามีบทบาทช่วยทำให้ซาลอนมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สามารถดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องของสื่อและมีเดียก็มีส่วนสำคัญนะคะ เพราะว่าด้วยสังคมสมัยใหม่ในยุคแห่งความทันสมัย การนำแกดเจิตมาใช้ในซาลอนก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่จะช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกชมภาพ รวมไปถึงเทรนด์ผมใหม่ๆ และรวมไปถึงการ booking คิวช่างทำผมคนโปรด ผ่านโซเชียลมีเดียของทางร้าน ก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ปัจจุบันหลายๆ ซาลอนก็มีการนำ Wi-Fi มาให้ลูกค้าใช้บริการ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริการเสริม และเป็นอีกหนึ่งบริการที่ช่วยให้ลูกค้าไม่พลาดการติดต่อ เพราะว่าปัจจุบันโซเชียลมีเดียถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทุกคนต้องอัปเดต รวมถึงพูดคุยกันตลอดเวลาเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือเครื่องไม้เครื่องมือที่จะนำมาใช้ในซาลอน ทั้งเทคโนโลยีที่จะมาช่วยบำรุงเส้นผม รวมไปถึงช่วยสร้างความคงทนให้กับการทำสีผม แต่จะเป็นอย่างไรไปชมเทคโนโลยีนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาลูกค้าเข้ามาทำสีผม เราจะเอาเครื่องไมโครมิสทำสีกับผมลูกค้าแล้วทำให้เส้นผมลูกค้าสมดุลกับสีที่ลงตัวค่ะ จะมีความร้อนนิดนึง แล้วก็จะไม่ทำให้เส้นผมลูกค้าแตกปลายค่ะ การดัดผมดิจิตอลทำให้ลอนมีความเงาประกายแล้วก็อยู่ทนนานด้วยค่ะหลักการทำงานของดิจิตอลนี้ก็คือเครื่องมันจะไปทำความร้อนนิดๆให้กับเส้นผมที่ลงน้ำยาไปอะค่ะแล้วก็จะมีสปริงขึ้นค่ะ จะฝากช่างทำผม ในซาลอนค่ะเครื่องเทคโนโลยีสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วก็คงต้องบอกนะคะว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆนั้นช่วยทำให้ธุรกิจซาลอนเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันค่ะเพียงแค่รู้จักปรับนำมาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับซาลอนของเราเท่านั้นเอง
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวที่นำเสนอไปนะครับเชื่อว่าถูกใจหลายท่านแน่นอนนะครับและนี่คือเรื่องราวประจำสัปดาห์นี้นะครับของ Signature Studio ครับคุณผู้ชมช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดียวก่อนแล้วกลับมาพบกันใน To be Professional ครับ
To be professional.